เกิดอะไรขึ้นครับเมื่อ Netflix เจองานเข้าเต็มๆ โดน Elon Musk ออกมาโจมตีว่า woke เกินไป วันนี้เราจะมาไล่เรียงกันให้เห็นภาพชัดๆเลยครับว่าสงครามความคิดครั้งนี้มันเขย่าหุ้น Netflix ได้ยังไง แล้วสุดท้ายเรื่องนี้มันจะไปจบที่ตรงไหนกันแน่
เรื่องราวทั้งหมดเนี่ยมันมีจุดเริ่มต้นครับ และสำหรับศึกครั้งนี้บอกเลยว่า มันเริ่มมาจากตัวเลขสีแดงๆ ที่ทำเอานักลงทุนใจหายใจคว่ำกันเลยทีเดียว
อยู่ดีๆ หุ้นของ Netflix ก็ดิ่งลงไปถึง สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ภายในวันเดียวเลยครับ ฟังดูเผินๆ อาจจะ เอ๊ะ ไม่เยอะนี่นา แต่สำหรับบริษัทสเกลนี้เนี่ย โอ้โห มันคือสัญญาณเตือนภัยที่ดังมาก และนี่มันเป็นแค่ยอดของภูเขาน้ำแข็งเท่านั้นเองครับ
และมันไม่ใช่แค่การร่วงลงแค่วันเดียวนะครับ แต่มันเป็นการดิ่งลงแบบต่อเนื่องกันถึง สี่ วันติดๆ โอ้โห สถานการณ์แบบนี้เนี่ย มันสร้างแรงกดดันมหาศาลกับ Netflix แบบไม่ต้องสงสัยเลย
แล้วอะไรกันล่ะครับ คือต้นตอของเรื่องนี้ อะไรคือเชื้อไฟที่ทำให้สถานการณ์มันลุกลามได้เร็วขนาดนี้
และคนที่จุดไฟครั้งนี้ก็ไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่คือชายที่แค่ขยับตัวนิดเดียว โลกออนไลน์ก็สะเทือนไปทั้งใบ Elon Musk นั่นเองครับ นี่แหละครับ ทวีตต้นเรื่อง Musk ทวีตสั้นๆ แต่แรงมากว่า ไวรัสความคิดแบบ woke กำลังทำให้ Netflix ดูไม่ได้ คำว่า woke ในบริบทนี้ก็จะหมายถึงการตื่นตัวต่อประเด็นเรื่องความไม่เท่าเทียมทางสังคมนะครับ โหคำพูดแค่ประโยคเดียวเนี่ย สร้างแรงสั่นสะเทือนไปทั้งวงการเลย
แล้ว Musk วิจารณ์เรื่องอะไรบ้าง คือเขามีประเด็นหลักๆ อยู่ สอง ข้อครับ ข้อแรกเลยคือแอนิเมชันเรื่อง Dead End Paranormal Park ที่เขามองว่า เฮ้ย เนื้อหามันเน้นเรื่องตัวละครข้ามเพศมากเกินไปหน่อยนะ ส่วนข้อ สอง คือเขาไปเห็นด้วยกับกระแสที่บอกว่า Netflix เริ่มจะมีอคติต่อคนผิวขาวแล้วนะครับ
อ่ะก่อนจะไปกันต่อนะครับ เรามาทำความเข้าใจคำนี้กันก่อนแป๊บหนึ่งคำว่ากลุ่มที่ขาดการเป็นตัวแทน หรือ underrepresented groups เนี่ย มันหมายถึงกลุ่มคนในสังคมที่เราไม่ค่อยเห็นในสื่อบ่อยเท่ากับจำนวนที่พวกเขามีอยู่จริง ๆ ในสังคมนั่นเองครับ
และจุดที่พีคสุดก็คือ Musk ไม่ได้พูดลอยๆนะครับ แต่เขาใช้ข้อมูลจากรายงานของ Netflix เองนี่แหละมาเป็นอาวุธ คือรายงานนี้ชี้ให้เห็นเลยว่า Netflix มีตัวละครจากกลุ่มที่ขาดการเป็นตัวแทนสูงกว่าค่าเฉลี่ยของอุตสาหกรรมซะอีก ซึ่งถ้ามองในมุมของ Netflix นะครับ นี่คือความสำเร็จเลย แต่สำหรับ Musk แล้ว นี่แหละคือหลักฐานชั้นดีที่สนับสนุนข้อกล่าวหาของเขา
แล้วพอเป็น Elon Musk ที่ออกมาพูด โลกออนไลน์ก็ต้องฟังอยู่แล้วครับ ผลกระทบที่ตามมาเนี่ยคือรวดเร็วแล้วก็รุนแรงมากๆเลย
ผลลัพธ์ที่เห็นได้ชัดเจนที่สุดเลยก็คือ hashtag cancel Netflix นี่ระเบิดขึ้นมาเลยครับ กลายเป็นเทรนด์ที่เหมือนกับคลื่นสึนามิที่เรียกร้องให้คนไปยกเลิกสมาชิกกันใหญ่เลย
เรื่องนี้ยืนยันได้ดีเลยจากข้อมูลการค้นหาบน Google ครับ เพราะคำว่า cancel Netflix หรือยกเลิก Netflix เนี่ยพุ่งสูงขึ้นแบบชัดเจนมาก ซึ่งมันสะท้อนให้เห็นเลยว่า เฮ้ย นี่ไม่ใช่แค่เสียงบ่นลอยๆ ในโซเชียลมีเดียนะ แต่คนเริ่มลงมือทำกันจริง ๆ แล้ว
พอมาถึงจุดนี้เนี่ยเราต้องหยุดแล้วก็ถามคำถามที่สำคัญที่สุดเลยครับว่า เรื่องทั้งหมดนี้เป็นแค่ดราม่าในโซเชียลมีเดียที่เดี๋ยวก็คงซาไป หรือว่ามันกำลังกัดกินเข้าไปถึงรากฐานของธุรกิจ Netflix กันแน่
เราต้องแยกเสียงออกจากความจริงนะครับ เสียงในที่นี้ก็คือกระแสบอยคอตระยะสั้นที่เกิดจาก Musk แต่ความจริงที่นักลงทุนเขามองหาจริง ๆ คือตัวเลขระยะยาวครับ อย่างเช่นจำนวนสมาชิกที่เพิ่มขึ้น แล้วก็รายได้จากโฆษณา พูดง่าย ๆ เลยก็คือ ไม่ว่าดราม่าจะหนักหนาสาหัสแค่ไหน สุดท้ายแล้วสุขภาพของ Netflix เนี่ยมันวัดกันที่ สอง อย่างนี้แหละครับ มีคนสมัครเพิ่มขึ้นไหม และ สอง คือแพ็กเกจแบบมีโฆษณาเนี่ยสร้างรายได้ได้ดีแค่ไหน
เมื่อพายุเริ่มจะสงบลงแล้ว เราได้เรียนรู้อะไรจากเรื่องนี้บ้าง แล้วอะไรคือสิ่งที่เราต้องจับตาดูกันต่อไป บทสรุปก็คือ แม้ว่าภาพลักษณ์ของ Netflix ตอนนี้จะกำลังถูกท้าทายอย่างหนักเลยนะครับ แต่เรื่องราวที่แท้จริง ที่จะบอกว่าบริษัทจะอยู่หรือจะไปเนี่ย มันจะถูกตัดสินด้วยตัวเลขทางธุรกิจล้วนๆเลย ไม่ใช่แค่กระแสบนโลกออนไลน์ และนี่ก็คือคำถามสุดท้ายที่อยากจะฝากไว้ให้เราคิดตามกันต่อนะครับว่า ระหว่างพลังของกระแสสังคม กับพลังของตัวเลขทางธุรกิจ พลังไหนกันแน่ ที่จะเป็นตัวกำหนดอนาคตของ Netflix อย่างแท้จริง เรื่องนี้ยังไม่จบนะครับ และบอกเลยว่าน่าติดตามกันไปยาวๆอย่างแน่นอนครับ
และอย่าลืมนะครับ คลิปนี้เพื่อการให้ข้อมูลเท่านั้น ไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน